สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถศิริพรธุรกิจยนต์นะครับ สาขากรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับก็มาพามาชมบรรยากาศนะครับ กับรถของเรานะครับ สวยๆทุกคันนะครับ ผมขอบอกได้เลยนะฮะของเรามี 3 สาขานะครับ มีเชียงใหม่มีลำพูนมีกรุงเทพนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการออกรถนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เกษตรกรนะครับ พนักงานบริษัทรับเหมานะครับ ทุกอาชีพนะครับ เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับ ออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทจบฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ยินดีนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ดู นะครับ ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ขอนำเสนอรถแต่ละคันสวยๆทุกคันเลยนะครับ ที่พาชมในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าท่านใดที่ต้องการที่จะออกรถนะครับนะฮะ ของเรานะครับบอกได้เลยว่าสวยทุกคันนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับรถบ้านแท้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับ น้ำท่วมอะไรไม่มีนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันนั้น เรากล้าการันตีได้เลยนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาที่เรานะครับศิริพรธุรกิจยนต์นะครับในเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ